สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนค่ะมื้อนี้พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ มื้อวันหยุดนะจ๊ะมื้อนี้วันหยังมื้อนี้วันเสาร์แม่นบ่คะวันที่วันเสาร์ที่เก้าเดือนพฤษภาเนาะ มื้อนี้นะคะพี่นีเอาใจขาปักจักหน่อยนะคะ เอาใจขาปักนิดนึงนะคะ มีคนบอกว่าเออพี่นีคือบ่เอาห้องรวยลงให้แน่นะคะ นี่ก็เลยเอาห้อง รวยมาฝากนะคะ เอาใจขาปักกันวันนี้นะคะ มาเบิ่งกันนะคะว่าที่พี่นีให้วันนี้เป็น แบบไหนนะคะ พี่นีได้เขียนไว้แล้วนะคะ ปักหน่วยล่างนะคะ ปักหน่วยล่างกดรูดหลังนะคะ ปักหน่วยล่างกดรูดหลังนะคะอ่าวิธีที่เขาจะเอามาแยกเอ่อเอามาแยกล่างแปลงล่างมันนะคะ นักเรียนพี่นี รู้นะคะ นักเรียนที่ไปเรียนกับพี่นีฮู้นะคะ ให้เอาไปเฮ็ดนะคะ ให้เอาไปสานต่อนะ เอาไปสานต่อนะคะว่าอ่าปักหน่วยล่างเนี่ยแล้วเขาปักแบบใดวิธีการปักเขาปักแบบใดเขาถึงจะรู้ว่าอ๋อมันสิบบนสิบล่าง หน่วยบนหน่วยล่างมันไหลหรือมันเดินนะคะ นี่คือคือวิธีที่พี่นี <coughs> โทษค่ะพี่นีให้ <coughs> ให้ทุกคนนะคะ นักเรียนทุกคนนะคะ ที่เรียนไปแล้วเมื่อวานนี้นะคะ ก็เอาไปใส่นะคะ เอาไปจำนะคะ เว็บรวยนะจ๊ะห้องรวยนะคะ เว็บสีทองนะคะ ถ้าใครอยากเข้าห้องกับพี่นีนะคะ ก็ทักแอดมนตาได้เลยนะคะ เดี๋ยวพี่นีจะวางไอ ไอดีไลน์เพิ่นไว้ให้นะคะ เนาะ มาเบิ่งกันค่ะ ปัก หน่วยล่างกดรูดหลังเขาใส่แบบไหนนะคะ นี่นะคะพี่นิติปากกาไว้นะคะหมึกสีแดงนะ อ่าเขาใส่สิบบนนะคะ นับเพิ่มไปนะคะ นะวิธีการเขาแยกล่างแปลงล่างมานะคะก็อ่าพอได้มีโอกาสได้อยากเรียนกับพี่นิไปเรียนกับพี่นีได้นะคะ ค่าครูอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะคะ สอนจอสอนปักสอน อ่าวิธีการเบิ่งเลข ดูเลขสังเกตเลขนะคะ เอาไปจอไปปักไปรูดได้หมดนะคะ ผู้ใดสนใจทักพี่นี้ได้นะคะ หรือทักแอดมนตานะคะ ไอดีเพิ่นเดี๋ยวช่วงท้ายๆพี่นี้จะเอาลงไว้ให้เนาะเอามาดูกันค่ะ ใช้สิบบนค่ะสิบบนนับเพิ่มแต้มไปเลยค่ะ อันนี้เราจะเขียนคำว่าปักตรงนี้นะคะ ปักตรงนี้เอาดีตรงนี้ข้างๆใกล้ๆนะคะ ปักสิบล่างตรงนี้นะคะอ่าเอ่อหน่วยล่างนะคะ หน่วยล่างนบนะคะ อันนี้เป็นนบนะคะนบนบ อ้าวนรสิเออนรนะคะนร นะคะนรนะคะ ปักปักหน่วยล่างนะคะ มาเบิ่งว่าปักหน่วยล่างมันจะเข่าจากรอบนะคะอ้ามาดูค่ะ เก้าค่ะเก้านะคะ ศูนย์หนึ่งสองสามเขาปักแค่ห้าตัวนะคะ ปักห้าตัวห้าตัวค่ะ ปักห้าตัวใส่ทุนอยู่ที่ห้าสิบบาทนะคะ กดสองตัวล่างแล้วก็กดรูดหลังนะคะ กดสองตัวล่างแล้วกดรูดหลังนะคะอ้าวเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเป็นไงคะรอบนี้ หน่วยล่างนะ เราจะปักหน่วยนี้นะคะ อันนี้คือปักนะคะ เดี๋ยวจะกำกับไว้ว่าจะปักหลักนี้นะคะ อันนี้คือเราจะปักนะคะ ปักหลักนี้นะ ปักปักตรงนี้นะอ่าปักหน่วยล่าง แบบนี้นะคะ จะได้ไม่งงนะคะ ปักหน่วยล่างรอบนี้เป็นไงคะ รอบนี้มานะคะอ้าวไป ต่อไปค่ะ ใช้ห้าค่ะห้าหกเจ็ด แปด เก้านะคะ ปักให้ห้าตัวพอนะคะ ใส่ต้นทุนเท่าลดทุนเท่านะคะ เอาเรามาดูค่ะ ปักหาตัวมีปะคะรอบที่สิบสองรอบที่สิบสองมาเจ็ดเห็นปะคะเจ็ดมาอ่าหนึ่งไปอ่าต่อไปค่ะ ใช้เก้าค่ะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามเห็นปะคะเก้าศูนย์หนึ่งสองสามมาเบิ้ง เอ่อปักหน่วยล่างมีไหมคะ เห็นไหมเก้ามาเอายาวไปเอาต่อไปค่ะ ใช้หกค่ะหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ค่ะ เป็นไงคะเก้ามาอ่าไป นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้หกค่ะหกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์นะคะ รอบนี้เป็นไงคะอ่าศูนย์มาอ่ายาวไป ห้าค่ะห้าหกเจ็ดแปดเก้ารอบนี้เป็นไงคะรอบนี้รอบนี้หลุด อ่ายาวไป หนึ่งนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้ารอบนี้เป็นไงคะรอบนี้สามไม้เห็นปะคะอ้าว เห็นปะคะ จักรอบคะนี่จักรอบ เราเริ่มต้นอยู่ที่รอบที่รอบรอบที่สิบนะคะเขาเอาผลมาหาผลมาแบบนี้นะคะ แล้วเขาก็มาเลี้ยงนะคะ ทุกคนสังเกตนะคะ สังเกตอีกอย่างหนึ่งนะคะ ที่พี่นี้ อ่าวางให้นะคะ สังเกตว่าเลขที่เขาที่เขาเอ่อวางลงเนี่ย มันสามารถเอาไปเจาะได้นะคะ เอาไปเล่นกดสองตัวบนสองตัวล่าง แล้วก็สองตัวกลับนะคะ ใช้ทุนอยู่ที่สี่สิบบาทนะคะสี่สิบบาทบนล่างนะคะ มันจะได้ตัวใดเขาก็มาเบิ้งนะคะอ่าพี่นิดจะให้เบิ้งนะคะ อันนี้คือมันได้แล้วนะ อันนี้วิธีการเจาะไปปักนะคะ แต่วิธีการเจาะเขามาเบิ้งค่ะ เลขที่เราทำมาเนี่ยเขาหาออกมานะคะเขาหาออกมา มันมีจักโตค่ะหาโตเนาะ ทุนอยู่ที่ห้าสิบเอ่อสี่สิบบาทที่พี่นีบอกนะคะสองตัวบนสองตัวล่างสองตัวกลับ มันจะเข่าปะคะ มาเบิ้งนะคะ รอบนี้เป็นไงคะ รอบนี้รูดอ้าว รอบนี้ล่ะคะเก้าแปดมีไหมเก้าแปดมีห้าเจ็ดมีไหมมี อันนี้ได้สองเด้งนะคะ อันนี้ก็จะเข้าเก้าแปดแล้วก็ ห้าเจ็ดนะคะ นะพี่นี้สอนไปแล้วนะคะ นักเรียนเอาไปเอาไปทำเอาไปต่อยอดนะคะอ่ะต่อไปค่ะ รอบนี้อ่าหลุดนะคะ ต่อไปค่ะ รอบต่อไป รอบที่สิบสี่หกเจ็ดเจ็ดเก้านะคะ อันนี้หกเจ็ดนะคะ แล้วก็เจ็ดเก้านะคะ แบบนี้นะคะอ่ะต่อไปค่ะห้า รอบที่สิบห้านะคะ มีไหม อ่าห้าหนึ่งสี่ศูนย์ไม่มีค่ะ หลุดนะคะอ่าต่อไปค่ะ รอบต่อไปหนึ่งศูนย์เจ็ดสองหลุดนะคะอ่าต่อไปค่ะรอบนี้รอบที่สิบเจ็ดนะคะสี่สามมาเห็นไหมคะสี่สามมา ให้สังเกตนะคะเนี่ยพี่นี้จะบอกว่าถ้าเล่นเขาเล่นเจาะนะคะเราต้องดูตัวเลขเบื้องก่อนนะคะแล้วเขาเล่นแบบเนี้ยค่ะแล้วเขาเห็ดออกมาแล้วเขาเทออกมาแล้วอย่าเล่นทุกรอบนะคะเจาะมันมันมันเสี่ยงนะคะแต่ถ้ามันเดินมันไหลอย่างที่พี่นี้บอกที่พี่นี้สอนไปเมื่อคืนนะคะนักเรียนพี่นี้นะคะถ้าสูตรมันเดิน ใช้วิธีการไหนหนึ่ง สอง สามที่พี่นี้บอกนะคะเนาะค่ะก่อนจะจากกันมื้อนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกด subscribe พี่นี้ในเด้อนะคะก็วิธีการเฮ็ดแบบนี้นะคะเราปักไปทีละหลักนะคะที่สอนไปนะคะปักแบบใดเราสามารถเอามาใส่ได้หมดเลยที่พี่นีบอกนะคะนี่อันนี้เป็นห้องรวยนะคะเนาะฝาก ไอ ดี นะคะแอดมนตานะคะ หนึ่งเก้าเจ็ดห้านะคะแอดมนนะคะอันนี้แอดมนนะคะแอดมน ทักได้นะคะหรือว่าจะทักพี่นี้นะคะทักพี่นี้นะคะ สูเอ่อ N O N N U N I นะคะ สองเก้าหนึ่งเจ็ดนะคะหรือ N U N I หนึ่งห้าเจ็ดนะคะทักได้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งพี่แน่ๆกดกระดิ่งนะคะกดกระดิ่งนะคะรับสูตรเอาไปเล่นได้เลยนะคะกระดิ่งนะคะ รับสูตรไปเล่นได้เลย นะรับสูตรไปเล่นได้เลยนะคะก็นะคะเดี๋ยวพี่นีจะหา วิธีการเจาะที่เน้นน้อยตัวเจาะน้อยตัวมาฝากทุกๆคนนะคะวันนี้ก็ ฝากช่องนาคาพารวยนะคะสูตรหวยฟรีนะคะกดไลค์กดแชร์ให้พี่นีเด้อ subscribe นะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ